น้อย เฮ็ดนาบ่ได้ พลิกชีวิตจากชาวนา เปลี่ยนมาเพาะปลาเลี้ยงกบ สร้างรายได้ปีละหลายแสน การขาดแคลนน้ำนะครับ สำหรับเฮ็ดนาเนี่ยก็ยังมีปัญหาให้แก่พี่น้องเกษตรกรทางภาคอีสาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ นาผืนนั้นอยู่ห่างไกลจากแหล่งน้ำ หรือบ่ได้อยู่ในเขตชลประทาน ฉะนั้นทางออกของชาวบ้านที่ดีสุดคือการเปลี่ยนไปเฮ็ดการเกษตรแบบใช้น้ำน้อย อย่างคุณวีระ ศรีสดนะครับ อยู่อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จากเดิมที่เคยมีหม่องเฮ็ดนานะครับ 100 ไร่ แต่กลับบ่ได้ใช้ประโยชน์ เนื่องจากขาดแคลนน้ำ แถมแฮ่งเฮ็ดหนี้ก็หลายขึ้น เพิ่นก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพการเกษตรหลายชนิดที่ใช้น้ำน้อย แต่ยังบ่ประสบผลสำเร็จนะครับ จนมาจบที่การเพาะพันธุ์ปลาขาย พ่วงด้วยการเพาะพันธุ์กบและเลี้ยงกบเนื้อ สร้างรายได้รวมแล้วปีละหลายแสนบาท น้ำน้อยเฮ็ดนาบ่ได้ เปลี่ยนมาเพาะปลาเลี้ยงกบ คุณวีรชัยเจ้าของวีระฟาร์ม เพิ่นบอกว่าเดิมมีอาชีพเฮ็ดนาบนเนื้อที่กว่า 100 ไร่ หาเลี้ยงครอบครัว บ่โดนนะครับ ก็มีอุปสรรคหลายๆ ประการที่ต้องเจอนะครับ บ่ว่าจะเป็นเรื่องแหล่งน้ำ ต้นทุนค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าแรง รวมถึงราคาข้าวที่ตกต่ำ ราคาข้าวนี่ตกต่ำมาเป็นระยะเวลาหลายปีนะครับ เพราะยิ่งเฮ็ดนากลับเพิ่มหนี้สินมากมาย เพิ่นก็เลยตัดสินใจหยุดชั่วคราวและลองหันมาทดลองเพาะพันธุ์ปลาเลี้ยงกบเบิ่ง ดังนั้นเพิ่นก็เลยเริ่มต้นศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเพาะพันธุ์ปลาดุกก่อน เพิ่นมองว่าการตัดสินใจเพาะพันธุ์ปลาอาจมีความเสี่ยงอยู่บ้าง แต่เนื่องจากยังคงมีจำนวนปลาดุกในธรรมชาติที่ชาวบ้านจับมากินและขายอยู่ แต่ก็ยังพอมีรายได้บ้าง จนเมื่อเขาคิดว่ามีความชำนาญในการเพาะพันธุ์ปลามากขึ้น เพิ่นก็เลยต่อยอดโดยการหาพันธุ์ปลาที่ตลาดต้องการ อย่างปลาหมอชุมพร ปลาตะเพียน ปลานิล ปลายี่สก มาเพาะเพิ่มเพื่อขยายฐานการผลิตในพื้นที่กว่า 25 ไร่ เจ้าของฟาร์มเพิ่นบอกมองจั่งซี้นะครับ เนื้อกบยังเป็นที่ต้องการของตลาด อีกทั้งการเพาะเลี้ยงกบบ่ต่างจากปลา ดังนั้นจึงทดลองเลี้ยงกบขายแบบคู่ขนานนำ เพื่อสร้างทางเลือกสินค้าให้กับผู้บริโภค จั่งใดก็ตามนะครับ ถึงจะเป็นแนวความคิดที่ดี แต่ดูเหมือนว่าก็ต้องประสบกับปัญหา เนื่องจากกบทางธรรมชาติยังมีชาวบ้านจับอยู่เป็นจำนวนหลาย จึงเฮ็ดให้กบที่คุณวีรชัยเลี้ยงไว้ขายบ่ออก ก็เลยตัดสินใจล้มเลิกความตั้งใจ แต่ในที่สุดก็ต้องกลับมาเลี้ยงกบอีกรอบหนึ่ง เนื่องจากความต้องการบริโภคกบก็ยังมีหลายนะครับ สามารถส่งขายได้ทั้งในประเทศและประเทศลาว แล้วก็เพิ่นก็ได้เพาะปลาหมอปลานิลนะครับ แปลงเพศตามตลาดที่ต้องการ คุณวีรชัยบอกว่าลูกพันธุ์ปลาหมอชุมพร เป็นปลาที่ได้รับความนิยมหลาย เพิ่นได้นำพันธุ์ปลาหมอชุมพรมาจากประมงจังหวัดอุบลราชธานี คุณสมบัติที่ดีของปลาหมอชุมพรคือมีขนาดใหญ่จำนวน 2-3 ตัวต่อกิโลกรัม จึงเฮ็ดให้เป็นจุดเด่นของความต้องการของลูกค้า ทั้งผู้บริโภคและพ่อค้าอีกประการ เนื่องจากปลาหมอชุมพรตามธรรมชาติมีขนาดเล็กนะครับ ขนาดตัวน้อย ต่างจากปลาเลี้ยง จึงเฮ็ดให้ผู้บริโภคสนใจปลาเลี้ยงมากกว่า สำหรับขั้นตอนในการเพาะปลานะครับ เจ้าของฟาร์มให้รายละเอียดว่านะครับ หลังจากลูกปลาออกจากไข่แล้ว จะเพาะฟักในบ่อซีเมนต์ก่อนเป็นระยะเวลา 3 มื้อนะครับ ซึ่งในช่วงนี้จะได้ลูกปลาในอัตรารอดประมาณ 70-80% จากนั้นเพิ่นก็ย้ายลงบ่อดินเป็นจำนวนนับล้านตัว ระยะเวลาการเลี้ยงลูกปลาแต่ละชนิดบ่เท่ากัน อย่างปลาดุกใช้เวลาเลี้ยง 20 มื้อ จึงจะมาคัดแยกขนาด จะได้เป็นปลานิ้วบ้างหรือต่ำกว่านิ้วบ้างนะครับ ขนาดนะครับ ซึ่งเป็นขนาดที่ลูกค้าต้องการ ทั้งนี้พันธุ์ปลาที่เพาะขายมากที่สุดคือปลาดุกรัสเซียและก็ปลาดุกบิ๊กอุย ปลานิลแปลงเพศนะครับ ปลาหมอแปลงเพศ และปลาตะเพียน คุณวีรชัยบอกว่าเหตุผลที่ต้องแปลงเพศปลาเพื่อจำหน่าย เพิ่นบอกว่าปลาเนี่ยมันสิใหญ่เร็วนะครับ มีน้ำหนักและมีเนื้อมาก อย่างปลาหมอจะแปลงเพศจากเพศผู้ไปเป็นเพศเมีย เพราะตัวเมียมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ ส่วนปลานิลจะแปลงเพศจากตัวเมียเป็นตัวผู้ เพราะตัวผู้มีขนาดใหญ่และน้ำหนักดีกว่าตัวเมีย ส่วนขั้นตอนในการแปลงเพศนะครับ โดยการให้ปลากินฮอร์โมนตามที่ต้องการ ทั้งนี้การแปลงเพศปลาจะเฮ็ดให้ขนาดปลาตามที่ตลาดต้องการ อีกทั้งการแปลงเพศช่วยให้ปลาเจริญเติบโตเร็ว สำหรับเทคนิคการเลี้ยงเพาะพันธุ์ปลานิลแปลงเพศฉบับคุณวีรพันธ์ ปลามีจุดเด่นตรงการคัดสายพันธุ์ของพ่อแม่ที่มีแข็งแรง มีการเจริญเติบโตดีแล้วนำมาผสมไขว้ เพื่อให้ได้ลูกปลาที่มีความแข็งแรง มีความสมบูรณ์ทั้งขนาดและเนื้อ มีความทนทานต่อโรค สามารถเจริญเติบโตได้ในสภาพพื้นที่ที่ใช้เลี้ยง ขณะเดียวกันนี้วิธีนี้ได้นำมาใช้กับปลาทุกชนิดที่เลี้ยง ประเภทและชนิดปลาที่ขายได้รับความนิยมจากตลาดต่างกัน ขึ้นอยู่กับสภาวะทางธรรมชาติ และความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งจะเป็นไปตามรูปแบบการตลาด บ่ว่าจะเป็นการบริโภคสด หรือการนำไปสู่การแปรรูปก็ตาม คุณวีรชัยชี้ว่า อย่างกรณีปลาตะเพียน ถ้าตลาดปลาส้มมีความได้รับความนิยมสูง แล้วชาวบ้านจับปลาตามธรรมชาติได้น้อย ก็จำเป็นต้องซื้อลูกปลาไปเลี้ยง เพราะปลานิลมีความคล้ายกันและที่ได้รับความนิยมกว่าปลาอื่น เพราะมีก้างในเนื้อน้อย ทำอาหารได้หลายประเภท สามารถกินได้ทุกมื้อ ทางด้านอาหารนะครับ คุณวีรชัยบอกว่า อาหารเพิ่นจะเอา ถ้าเป็นปลาตุ่มจะใช้ไรแดงร่วมกับไข่แดง แต่พบว่ามีต้นทุนสูงเกินไป จึงย้ายไปสร้างไรแดงในบ่อดินแทน อีกทั้งใช้ปลาป่นผสมกับรำในอัตราครึ่งต่อครึ่งนะครับ เพื่อนำมาใช้เป็นอาหารปลาในทุกช่วงวัย เพื่อเป็นการลดต้นทุน นอกจากนี้ยังนำผักบุ้งที่ปลูกไว้เป็นอาหารของปลาบางชนิดด้วย สำหรับจุดเด่นของฟาร์มคุณวีรชัยนะครับ อยู่ตรงที่มีลูกปลาทุกชนิดไว้จำหน่ายตลอดเวลาและต่อเนื่อง อีกทั้งการซื้อขายทุกครั้ง มักจะแถมลูกปลาให้ลูกค้าเกินจำนวนที่สั่ง ดังนั้นลูกค้าเขาที่ซื้อไปเลี้ยงแล้วส่งจับตามตลาดจึงสนใจมาซื้อปลากับเพิ่น สำหรับลูกค้าที่มาซื้อปลามักเป็นคนยึดอาชีพเลี้ยงปลาขาย ส่วนอีกกลุ่มเป็นหน่วยงานที่มักซื้อลูกปลาไปแจกจ่ายชาวบ้านนะครับ สำหรับเรื่องของกบนะครับ ที่เพิ่นเลี้ยงไว้นะครับ ตลาดของกบเพิ่น แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศลาว เพิ่นก็จะเอาไปซื้อนำนะครับ การเลี้ยงกบมีหลักแนวทางคือปลานะครับ ต้องมีการคัดพันธุ์ที่แข็งแรงไว้ทุกปี เมื่อถึงคราวผสมพันธุ์จะต้องไขว้สายพันธุ์เพื่อป้องกันเลือดชิด ที่จะเกิดปัญหาต่อการเติบโต ให้ผสมในบ่อปูนซีเมนต์ จากนั้นนำไข่ใส่ลงในบ่อดิน ส่วนอาหารที่ใช้เลี้ยงกบเป็นอาหารปลา ส่วนกบจะขายตั้งแต่เป็นฮวก จึงนิยมไปเฮ็ดเป็นเหยื่อตกปลานะครับ หลายๆ คนเอาไปเป็นเหยื่อตกปลา ขายเป็นลูกกบเล็ก เพื่อนำไปเลี้ยงให้โตแล้วขาย หรือขายเป็นกบโตที่ขายเนื้อ ตลาดที่รับซื้อของเพิ่นนะครับ ตลาดที่รับซื้อของเพิ่น เพิ่นว่าราคานี่บ่แน่นอน ขึ้นกับกลไกทางการตลาด ตลาดที่รับซื้อกบจะเป็นชาวบ้านที่ฝั่งไทยที่นำไปขายที่ฝั่งลาวนะครับ เพิ่นว่า เพราะทางลาวนิยมนำกบไทยไปทำเป็นกบอั่ว เพราะตัวบ่ใหญ่ ขนาดกบเนื้อ 1 กิโลกรัมจะได้จำนวน 12 ถึง 15 โต ส่วนลูกค้าอีกกลุ่มมัก นิยมเฮ็ดเป็นกบรมควันโดยใช้กบที่มีน้ำหนัก 5 ถึง 6 ตัวต่อกิโลกรัม สำหรับราคาขายหน้าฟาร์มกิโลกรัมละ 50 ถึง 60 บาท ทั้งนี้ราคาขายบ่แน่นอนนะครับ ขึ้นกับความต้องการในตลาดเพิ่นว่า